Hi student สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูอ้อยนะคะ คุณครูจิตราภาแก้ววิจิตร Welcome to learning the present continuous tense again. ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ประโยค present continuous tense อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะเรียนในรูปแบบของประโยคบอกเล่าและปฏิเสธกันนะคะ Do you remember จำได้ไหมคะ ในคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรคะ เรื่อง verb เติม ing ซึ่ง verb เติม ing เหล่านี้ล่ะค่ะ เราจะนำมาแต่งประโยค present continuous tense ซึ่งแปลว่ากำลังนะคะ โครงสร้างของเขาก็คือส่วนหน้าสุดแน่นอนก็คือประธาน subject ครูขอย่อเป็นตัว s นะคะ และตามด้วยส่วนสำคัญก็คือ is, am, are ก็คือ verb to be นั่นเอง และตามด้วยส่วนสำคัญอีกก็คือ verb ที่เติม ing แล้วก็ตามด้วยส่วนขยายต่างๆ และ full stop อันนี้เป็นบอกเล่านะคะ ต่อไปถ้าจะทำให้เป็นประโยคปฏิเสธก็ง่ายมากค่ะ นักเรียนก็สามารถเติม not ไว้หลัง verb to be ได้เลย ก็เป็นประโยคปฏิเสธแล้วนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูรูปประโยคที่เต็มๆกันเลยนะคะ จาก pronoun ตัวแรกก่อนเลย I ฉัน ตามด้วย verb to be อะไรคะ am ตามด้วย verb ing teaching ก็เป็น I am teaching ฉันกำลังสอน ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ นักเรียนก็เติม not ไว้หลัง am ได้เลยค่ะ เป็น am not สำหรับ am not นี่ไม่มีรูปย่อนะคะ แต่มีรูปย่อของ I กับ am ค่ะ ก็เป็น am not. I am not eating ฉันไม่ได้กำลังกินนะคะ อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ พอมาดูกลุ่มของประธาน pronoun ที่เป็นรูปเอกพจน์ ท่องให้ขึ้นใจเลยนะคะ he, she, it อันนี้ครูเติม this girl ไปด้วยเด็กผู้หญิงคนเดียว กลุ่มนี้ใช้ verb to be อะไรคะ is ค่ะ แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing ก็จะเป็น he is studying เขากำลังเรียน She is studying เธอกำลังเรียน It is studying มันกำลังเรียน อันนี้หมายถึงสัตว์นะคะ ซึ่งนักเรียนก็สามารถจะสอนแมวสอนสุนัขอะไรที่บ้านได้นะคะ หรือ this girl is studying เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเรียน ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ เราสามารถเติม not ไว้หลัง is ได้เลยนะคะ ก็เป็น is not อันนี้สามารถย่อร่วมกันได้ก็คือ isn't ก็จะได้ว่า he isn't studying เขาไม่ได้กำลังเรียน She isn't studying เธอไม่ได้กำลังเรียน It isn't studying มันไม่ได้กำลังเรียน หรือ This girl isn't studying เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ได้กำลังเรียน ต่อมา มาดูในกลุ่มของพหูพจน์นะคะ You, we, they หรือ those boys ตามด้วย verb to be อะไรคะ are ตามด้วย verb ing เช่น You are studying. We are studying. They are studying. Those boys are studying ใช่ไหมคะ แปลก็คือ คุณกำลังเรียน พวกเรากำลังเรียน พวกเขากำลังเรียน หรือเด็กผู้ชายเหล่านั้นกำลังเรียน ทีนี้ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ นักเรียนก็เติม not ไว้หลัง are ได้เลยค่ะ เป็น are not หรือย่อว่า aren't ก็จะได้ว่า you aren't studying คุณไม่ได้กำลังเรียน We aren't studying พวกเราไม่ได้กำลังเรียน They aren't studying พวกเขาไม่ได้กำลังเรียนอยู่ หรือ those boys aren't studying เด็กผู้ชายเหล่านั้นไม่ได้กำลังเรียน ในบางเหตุการณ์นะคะ อาจจะมีคำเหล่านี้อยู่ในประโยค เช่นคำว่า now หรือ right now แปลว่าตอนนี้ หรืออีกคำหนึ่งก็คือ at the moment แปลว่าตอนนี้เหมือนกัน เพื่อเน้นย้ำให้รู้ถึงการที่เขากำลังกระทำอยู่นะคะ เป็นไงคะ เรามาฝึกแต่งประโยคกันได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาฝึกแต่งประโยค present continuous tense กัน เอาในรูปของประโยคบอกเล่าก่อนนะคะอ่ะนักเรียนดูค่ะ ภาพที่หนึ่งเห็นภาพไหมคะ มีเด็กๆหลายคนกำลังนั่งดูทีวีกันมีกำหนดประธานคือ they และ verb กริยาคือ watch ดูทีวี นักเรียนจะต้องแต่งประโยคว่า พวกเขากำลังดูทีวีเป็น present continuous tense นะคะ ใส่ประธานมาเลย they ตามด้วยอะไรคะ present continuous tense verb to be บวก verb ing verb to be บวก verb ing they ตามด้วย verb to be คือ Are และตามด้วย verb คือ watch TV อ่ะอ่ะอ่ะ watch ยังไม่เติม ing เลยต้องเติมก่อนนะคะ เป็น watching ก็เป็น they are watching TV โอเค เสร็จสมบูรณ์ถูกต้องนะคะต่อไปมาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เป็นรูปเด็กผู้หญิงกำลังเขียน ให้ประธานมาคือ she ให้ verb มาคือ write เขียน นักเรียนแต่งประโยค present continuous tense ว่า เธอกำลังเขียนทำไงคะ ใส่ประธานมาเลย she อ่ะ verb to be คืออะไรคะ are อุ้ยเมื่อสักครู่นี้ใช้ are อันนี้ใช้ are บ้างไม่ได้นะคะ ประธานเปลี่ยนเป็น she แล้ว เพราะฉะนั้นใช้อะไรคะ is อ่ะ write ลงท้ายด้วย e verb ลงท้ายด้วย e ก่อนเติม ing ต้องตัด e ทิ้งก่อนนะคะ เป็น writing ก็จะได้ประโยค she is writing she is writing แบบนี้ถูกต้องที่สุดเลยนะคะ เป็นไงคะ อันนี้คือประโยคบอกเล่า ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในประโยคปฏิเสธ negative นะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่ให้มาคือภาพของคุณแม่กำลังปรุงอาหารอยู่นะคะ และให้กำหนดประธานคือ my mother และกำหนดกริยามาให้คือ sleep แปลว่า นอนให้นักเรียนแต่งว่าคุณแม่ นอนไม่ใช่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ปฏิเสธ ที่จริงคุณแม่กำลังทำอะไรให้ปรุงอาหารนั้นบอกว่าคุณแม่ไม่ได้กำลังนอน เราจะต้องเป็นประโยคปฏิเสธว่าใส่ประธานเลยค่ะ my mother ตามด้วย verb to be คืออะไรคะ is แล้วก็ตามด้วย sleeping อ่ะอ่ะอ่ะไม่ใช่กำลังนอน เพราะอะไรคะ เพราะทำกับข้าวอยู่ ก็ต้องเป็นประโยคปฏิเสธว่า my mother isn't sleeping ด้วย ing ด้วยเป็น my mother isn't sleeping คุณแม่ของฉันไม่ได้กำลังนอนเห็นไหมคะ ต้องคิดต้องดูอะหลายทีเลย เป็นการเตือนตัวเองนะคะ ต่อไปข้อต่อไป นักเรียนดูภาพค่ะ เป็นภาพของเด็กๆกำลังเล่นฟุตบอลใช่ไหมคะมีประธานมาให้คือ they มี verb กริยามาให้คือ do แปลว่าทำแถม homework หน่อยทำการบ้าน เพราะฉะนั้นจากรูปภาพแล้วเล่นฟุตบอล เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ทำการบ้าน เป็นรูปปฏิเสธ เรามาแต่งว่าพวกเขาไม่ได้กำลังทำการบ้านอ่ะประธานคืออะไรคะ they verb to be คืออะไรคะ are กริยาคืออะไรคะ do do ทำทำการบ้าน แต่รูปภาพมันไม่ได้ทำอ่ะ ก็ต้องเป็นปฏิเสธ They are not หรือ aren't They aren't กริยา do เติม ing doing homework ก็จะได้ประโยคว่า They aren't doing homework พวกเขาไม่ได้กำลังทำการบ้าน เพราะพวกเขากำลังเล่นฟุตบอล เห็นไหมคะนักเรียน เดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ดูภาพและแต่งประโยคในรูปของ present continuous tense นะคะ มาดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ มีภาพนกตัวหนึ่ง และคำกริยาคือ fly บิน ข้อที่ 1 เขาให้ประธานมาคือ a bird นกตัวหนึ่ง ให้นักเรียนแต่งประโยคว่ากำลังบิน อย่าลืมนะคะ มีประธานแล้ว verb to be บวก verb ing verb to be บวก verb ing ท่องให้ขึ้นใจเลยนะคะ เพราะฉะนั้น a bird นกหนึ่งตัวกำลังบิน ทำไงคะ verb to be คือ is ค่ะ ถูกค่ะ แล้วบินคือ fly กำลังบินเติม ing ก็จะเป็นว่า A bird is flying นกตัวหนึ่งกำลังบิน ถูกต้องที่สุดค่ะ ต่อไปนักเรียนดูภาพที่สองนะคะ เป็นภาพปลาตัวหนึ่ง มีคำกริยาหรือ verb ว่า swim ว่ายน้ำนะคะ ดูข้อ 2 เลยค่ะ ประธานคือ a fish ปลาตัวหนึ่ง แต่งว่าปลาตัวหนึ่งกำลังว่ายน้ำทำไงคะ verb to be บวก verb ing ก็จะได้ว่า a fish is swimming อย่าลืมนะคะ หลักการเติม ing m เป็นพยัญชนะตัวสุดท้ายติดกับสระตัวเดียวคือ i ต้องเติมพยัญชนะตัวสุดท้ายคือ m อีกหนึ่งตัวก่อนแล้วเติม ing ถูกต้องที่สุดค่ะ ข้อที่ 3 ดูภาพ มีสุนัข 3 ตัวนะคะ แล้วให้คำ verb กริยาคือ run วิ่ง อ่ะ ข้อ 3 นี้มีประธานว่าอะไรคะ Three dogs สุนัข 3 ตัวกำลังวิ่ง verb to be บวก verb ing ใช้อะไรคะ verb to be are verb ing run อ่ะอ่ะอ่ะอย่าเพิ่งเติม ing นะคะ run ต้องเติม n เพิ่มอีกหนึ่งตัวก่อนเป็น running เพราะว่า n เป็นพยัญชนะติดกับสระหนึ่งตัวคือ u ต้องเติม n อีกหนึ่งตัวก่อน ก็จะได้ว่า Three dogs are running สุนัขสามตัวกำลังวิ่งอยู่ ต่อไปข้ออะไรคะ ข้อ 4 ถูกกันหมดไหมคะ มีภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะกำลังขี่จักรยานมี verb มาให้คือ ride แปลว่าขี่อ่ะมาดูนะคะ ประธานคือ a boy เด็กผู้ชายคนหนึ่ง ให้นักเรียนแต่งประโยคว่ากำลังขี่ a bicycle กำลังขี่จักรยานทำไงคะ verb to be บวก verb ing a boy ใช้ verb to be คือ is riding เติม ing ได้เลยไหมไม่ได้นะ เพราะอะไรคะ ride ลงท้ายด้วย e ต้องตัด e ทิ้งก่อนนะคะ แล้วจึงเติม ing เป็น A boy is riding a bicycle เด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังขี่จักรยาน Number 5 มีรูปภาพคือเด็กนะคะกำลังหัวเราะ laugh แปลว่าหัวเราะ ประธานคือ I แต่งประโยคว่าฉันกำลังหัวเราะ I verb to be คือ am laughing เติม ing ได้เลยนะคะ ก็เป็น I am laughing ฉันกำลังหัวเราะ เป็นไงคะ ครบแล้ว 5 ข้อ เดี๋ยวเราไปดูในรูปปฏิเสธกันค่ะ หน้า 28 exercise ที่ 4 จงเขียนประโยคบรรยายภาพในรูปปฏิเสธ โดยใช้ประธานที่กำหนดให้ Write the negative sentences อ่ะเรามาดูภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพคุณแม่ของฉันกำลังกิน แต่ในหนังสือเขากากบาทไว้แปลว่าให้เราปฏิเสธว่าไม่ได้กำลังกินนะคะ เขาให้ verb มาคือ eat แต่อย่าลืมว่ามีกากบาทนั่นหมายถึงเขาจะสื่อให้รู้ว่าไม่ได้กำลังกิน โอเคนะคะ เรามาแต่งประโยคว่า คุณแม่ของฉันไม่ได้กำลังกิน เอาใส่ประธานได้เลยค่ะ my mother ตามด้วย verb to be verb ing แต่เป็นปฏิเสธ verb to be ต้องมี not เพราะฉะนั้น my mother verb to be คือ is ค่ะ และปฏิเสธคือ not is not หรือ isn't ก็ได้ แล้วก็เติม eat ไปเลยอ่ะอ่ะอ่ะทำไงผิดไหมคะ ผิดสิคะ eat ต้องเติม ing verb to be บวก verb ing ก็เป็น my mother isn't eating ถูกต้องที่สุดค่ะ มาดูข้อที่2นะคะ เราทำกัน2ข้อนะคะ แล้วเดี๋ยวเอากลับไปทำเป็นการบ้าน 3 ข้อทำข้อ 1 กับข้อ 2 กันก่อนที่นี่นะคะ ดูภาพค่ะ คนนี้ชื่อจอห์นรูปภาพคือวิ่ง เห็นภาพวิ่งไหมคะ แต่เขากากบาทไว้แปลว่าเขาไม่ได้กำลังวิ่ง สื่อให้เห็นว่าไม่ได้กำลังวิ่ง มีคำ verb มาคือ run เพราะฉะนั้นจอห์นไม่ได้กำลังวิ่ง นักเรียนต้องแต่งประโยคปฏิเสธตามเครื่องหมายกากบาทว่าไม่ได้กำลังวิ่ง John verb to be บวก verb ing ทำอะไรคะ Is John คนเดียวใช้ is running เลยเอาไม่ได้สิคะ เพราะอะไรคะ เป็นปฏิเสธ is ต้องเติม not หรือ isn't ก็ได้ run เอาไม่ได้อีก run ต้องเติม ing เอา ing ไม่ได้อีกต้องเพิ่ม n อีกหนึ่งตัวก่อน ก็เป็น running เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะได้ว่า John isn't running ถูกต้องที่สุดค่ะ วันนี้เราก็เรียบร้อยกันหมดแล้ว bye bye กันเลยนะคะ อ่ะ bye bye ค่ะ